สวัสดีเจ้า มาพบกับช่องปทุมของกินบ้านเฮา วันนี้เฮามาเยียะหน่อไม้โอ่ แกงใส่กระดูกหมูกันเจ้า วันนี้เฮาได้เป็นหน่อไม้ซางมาจากบ้านเนาะ ยายฝากมาหื้อ เฮาก็เอามาตัดแต่งแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด ขัดกายของมันออกเจ้า เอาฝอยขัดหม้อขัดอย่างอี้เนี่ยมันจะได้ขัดง่ายจ้ะ นี่เจ้า ล้างเสร็จก็ได้จะได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราจะเอามาตุ๊บๆเจ้า ตุ๊บอย่าตุ๊บแหลวเกินเน้อ ตุ๊บพอบุบๆพอนะเจ้า นี่มันแตกมาอี้เนาะ นี่แตกมาอี้นะเจ้า หลังจากนั้นเราก็ไปแจ่น้ำทิ้งไว้สามคืนเจ้า สองคืนก็ได้เนาะ แล้วแต่ ใส่เกลือไปเหี่ยกำมือหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็กดหน่อไม้ให้มันจุ่มน้ำเจ้า อันนี้เราจะได้ประมาณนี้เลยเน้อ บ่ได้ถ่ายตอนที่แกะเปลือกออกให้เนาะ เพราะว่ามันบ่สะดวกในการถ่ายเจ้า ก็เอามาหั่นอย่างอี้เนาะ ใครสะดวกเอาไปลวกต้มน้ำทิ้งก่อนก็ได้เน้อ ถ้าใครบ่ต้มน้ำทิ้งก็หั่นแล้วเอาไปล้างน้ำแล้วก็แกงเมินๆเหียหน่อยเจ้า เพื่อลดความขื่นของหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็จะมีกลิ่นที่แรงหน่อยหนึ่งเนาะ วันนี้เราใช้เป็นกระดูกซี่โครงหมูนะเจ้า ใครจะแกงใส่ไก่ใส่อิหยังก็ได้หมดเลยนะเจ้า บ่จำกัดเนาะ วันนี้เราใส่ซี่โครงหมู เครื่องแกงเราก็ใส่เกลือไปเหียหน่อย ใส่พริกแห้งเหียตามใจมักเนาะ ไผชอบเผ็ดก็ใส่หนักๆหน่อย เราก็ตำพริกให้ละเอียดก่อน ตอนต่อไปเราก็มาใส่จะไคร้ไปจ้อนหนึ่ง ไผบ่มักจะไคร้ก็บ่ต้องใส่ก็ได้เจ้า จะไคร้เราเลือกแล้วเราก็มาใส่หอมแดงเจ้า หอมขาวหรือว่าหอมเปียมเนาะ แล้วกะปิไปเหียหน่อย ใส่กะปิแกงอะเจ้า กะปิอะหยังก็ได้เจ้า ตอนนี้น้ำพริกเราก็เลือกแล้ว สุดท้ายเรามาใส่ปลาห่าเจ้า ปลาห่านี่เป็นปลาห่ารวมเนาะ ห่าที่ลาบแล้วเนาะ สับแล้วเจ้า ตอนนี้เราตำน้ำพริกเสร็จละ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดน้ำมันเนาะ ตักออกจากครกก่อน แต้วน้ำล้างครกไปเหียหน่อย กวนๆ ขลกซ้ายขลกขวาเจ้า มันถึงขาดบ่ได้เน้อ หลังจากนั้นเรามาใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้เจ้า แล้วเอาเนาะพริกแกงของเราอะไปผัดน้ำมันให้มันหอมเลยเจ้า นี่ผัดอย่างอี้เลยเน้อ หอมขนาดเจ้า เอาไปผัดน้ำมันนะ ลองยากว่าเต๊อะ หลังจากนั้นเราก็เอาใส่กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้เอาไปผัดกับน้ำพริกแกงเลยเจ้า มันจะมีกลิ่นหอม แล้วเวลาเราผัดเครื่องแกงเนี่ย เวลามันจะทำให้น้ำแกงของเราอะข้นขึ้นเจ้า หลังจากตี้เฮาผัดได้ตี้แล้ว เฮาก็ใส่น้ำล้างก้นครก หรือว่าน้ำล้างครกของเฮาลงไปเนาะ แล้วก็เติมน้ำท่วมกระดูกหมูเลยเน่อ เนาะ เดี๋ยวเฮาจะรอหื้อกระดูกมันสุกมันเปื่อย รอน้ำเดือดเนาะ ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบ ใส่ผงชูรส รสดีเนาะ ใผจะปรุงหยังก็ต๋ามใจ๋ชอบ เติมน้ำห้าไปหื้อหน้อย เพิ่มความนัว พอมันเดือดป๊ดๆ แล้ว เฮาก็ตักฟองตี้มันขึ้นมาเนาะ ตักขว้างอย่างอี้เลย พอกระดูกหมูเฮาเปื่อย เฮามาใส่หน่อไม้ตี้เฮาหั่นกั๋นไว้เนาะ แก๋งมันเมินหน่อยนะเจ้า เพราะว่ามันจะมีรสขื่น เฮามาหั่นต้นหอมผักชีรอเจ้า เอาไว้โรยหน้าเนาะ เพิ่มความหอม อันนี้เป๋นใบโหระพาเนาะ เฮาก็เด็ดจะอี้เลย เดี๋ยวเฮาจะไปใส่ในแก๋งเนาะ อันนี้เฮาก็ตักฟองออกแหมรอบนึ่งเนาะ จากนั้นแก๋งเฮาสุก หน่อไม้บ่ขื่นแล้ว เฮาก็ใส่ใบโหระพาปิดท้ายเลยเจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ปิดแก๊ส เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ตักใส่ถ้วยกั๋นเลย บัดทีนี้กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เหมาะขนาดเจ้า ใผบ่เกยกิ๋นลองไปเยียะผ่อเน่อ ง่ายขนาดเจ้า แต่มันจะมีขั้นต๋อนก๋านเยียะหน่อไม้ตี้รอหลายวันอยู่นะเจ้า สองวันสามวันเนาะ แล้วแต่เนาะ โรยต้นหอมผักชีก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ลองไปทำกั๋นดูเจ้า บ่ยาก กับข้าวเมืองบ้านเฮา เยียะง่ายๆ เจ้า ขอบคุณตี้เข้ามาติดต๋าม ขอบคุณตี้เข้ามาฮับชมเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อติ๊มเน่อ ขอบคุณเจ้า